ก็หายหน้าหายตากันไปนานนะฮะสำหรับ hip hopper Da Jim วันนี้เขาก็กลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่ในมินิคอนเสิร์ต charity เปิดตัวอัลบั้มเป๊ะเวอร์ของเขา เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ว่าจะเป๊ะเวอร์ขนาดไหน
ขอเสียงกรี๊ดและก็เสียงปรบมือดังๆให้พี่เอกแบล็คเฮดครับผม
เย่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 
หวังว่าจะถูกใจชาวฮิปฮอปกันนะฮะ ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับเขากัน
คนเรามีต้นทุนชีวิตที่ต่างกัน ต้นทุนที่ว่านี้เป็นต้นทุนทางใจ ใจที่มุ่งมั่นทำตามฝัน ใจที่คิดในสิ่งที่ต่าง ใจที่ยอมรับแต่ไม่เคยยอมแพ้ ใจที่เข้มแข็งพอที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อยู่ที่ใจจะเลือก เพราะชีวิตเป็นของเรา Life has no limit.